Bye.
ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่2ของเรานะคะคุณผู้ฟังและแน่นอนค่ะวันนี้เป็นวันที่การลงทุนระยะสั้นเฟื่องฟูกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
สลากออมสินหรือไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
ทำไมเราต้องกินแล้วแบ่งรัฐบาลก็เพราะเราซื้อแล้วคนถูกจำนวนมีนิดเดียวที่เหลือรัฐบาลเอาไปกิน
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไง
ใช่
เขาก็ชวนเราเล่นไปงั้นแหละ
อืม
เขาก็ปันให้เราสัก6 ล้าน7 ล้าน
ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
2,000 ถูกไประยะระยะแต่ถามว่าถูกไหมยินดีด้วยกับคนที่ถูกนะคะวันนี้มันมีตัวเลขแน่นอนค่ะก็ใครที่ซื้อสลากออมสินก็ไปตรวจงวดประจำ1
ถูกครับ ถูกต้อง
เมษาใครที่ซื้อสลากกินแล้วก็ต้องแบ่งรัฐบาลก็ไปตรวจเอาแล้วก็ของสลากออมสินมันจะเป็นงวดที่111อ่ะ ที่ได้111 ล้านอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรองวดหน้า ออมขอไปซื้อก่อนเมื่อวานนี้ไม่ได้ซื้อเพราะเขาบอกว่าดวงออมเริ่มมีตอนเมษา
อาเออใช่มีสารแล้วนี่อืม
แต่อาจจะไม่ได้ซื้อตอนมีนาไงตอนซื้อมีนาดวงอาจจะยังไม่มาแต่พอจะซื้อเมษาหวยออกไปแล้วว่ะ
อืมๆ ไม่เป็นไรเรายังมีอีก
เราจะมีงวดอื่นเราเอานิดๆหน่อยๆก็ได้ขอให้ได้หลายล้านแล้วก็เอาถูกไหม
ใช่ อืม ครับ ครับ
แล้วสลากกินแล้วก็ต้องแบ่งรัฐบาลนี่ก็เลขที่ออกก็ เดี๋ยวนะแท็บไว้ตรงไหนวะหลายสิ่งอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวนะเอาหาไม่เจอ เดี๋ยวนะไม่เป็นไรไถไปเรื่อยๆเลขมันก็จะนี่
1 ครับอืม
803481
ครับ
นั่นแปลว่าถ้าคุณไม่ได้ซื้อสลากที่กินแบ่งรัฐบาลคุณแบ่งเจ้ามือ481เด้อ
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าสลากกินแล้วแบ่งรัฐบาลมันจะมีเลขใกล้เคียงนี่ก็ 80กับ 82เลขหน้า122809 เลขหลัง559กับ947เลขท้าย2ตัว90ตัดมาที่คุณผู้ฟังของเราได้ใช้เงินกันบ้างหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้หรือเป็นลมกันไปแล้วว่าวันนี้เนี่ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ อือฮึ
หายไปแล้วเงิน
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ลุ้นกันนะคะคุณผู้ฟังถูกไหม
ครับ
มันก็ต้องแบ่งกันถูกแบ่งดวงกันบ้างแหละใครได้ไม่ได้อะไรอ่ะนี่นั่งอ่านข่าวกับตะกั่วงแล้วก็นั่งงงกันว่าเรามาทำความเข้าใจเรื่อง HIV กับเรื่องเอดส์กันไหมว่ามันยังไงเพราะมันมีข่าวอันนี้แบบช่อง3 plus เขาลงแล้วตกใจอะคุณผู้ฟัง
ครับ
เขาโพสต์เอาไว้อะเนาะ
อืม
สังคมไทยวันนี้
อืม
เด็กชายวัย11มั่นใจชอบคำว่ามั่นใจ แล้วก็บอกหมอไม่ต้องตรวจ HIV แฟนผมติดเป็นเพื่อนแฟนมันเดินไปส่งปากซอยมันเปลี่ยวอ่ะ ผมก็เลยเดินไปเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยหรอ คือมันไม่ใช่เรื่องเดินไปปากซอยแล้วเปลี่ยวแล้วเดินไปเป็นเพื่อนแฟนนะ ติด HIV เป็นเพื่อนมันไม่ใช่ความเสียสละนะเรามีโอกาสจะไปแพร่เชื้อต่อได้นะ
ครับ
เพราะ HIV มันเป็นเชื้อไวรัส
ถูกต้อง
เมื่อไหร่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเชื้อไวรัสมันสามารถ
ติดต่อได้อืม
แพร่กระจายติดต่อได้ ถูกปะคะ
ใช่ครับ
คือก็เข้าใจความมีน้ำใจของน้องเขานะ
อืม
ว่าอยากจะเข้าใจโอบอุ้มความรู้สึกแฟน แต่เปลี่ยนเป็นโอบอุ้มในแง่ที่ว่าเธอไม่ต้องกลัวว่าเราจะ
อืม
ไม่รักเธอ
อืม
ก็ได้นะ
ใช่ดูแลให้เขาไปหาหมอ
ดูแลไปหาหมอทุกแบบทานยาหรือยัง
อืม อืม
ควบคุมดูแลดีๆนะ
อืม
ป่วยอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ
แต่ไม่จำเป็นต้อง รักกันถึงขั้นเธอเป็นฉันเป็นเพื่อน บอกแล้วว่ามันไม่ได้เดินในซอยเปลี่ยวขนาดนั้นที่จะต้องเฮ้ยเราไปเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยนะแต่ดูแลกันในอีกแบบหนึ่งแต่ก็เข้าใจเขาอายุ11อ่ะ
อืม
เขาอายุ11
ใช่
เขาถึงบอกว่าบางทีเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะคะก็ต้องไม่ใช่ว่าแค่พร้อมแต่กายนะคะในองค์ความรู้ในเรื่องของใจมันต้องพร้อมด้วยและเข้าใจด้วยว่าการรักษาความปลอดภัยให้กับสุขภาพกายของตัวเองหรือใจของตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
มันต้องรักษายังไงก็คือ ดูแล protect อะค่ะ ถึงจุดนี้จริงๆก็อยากจะบอกเด็กๆถ้าไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งรีบแต่ก็บอกไม่ได้หรอกรีบของแต่ละคนเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าเรื่องความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะคะเพราะ HIV อันนี้เข้าไปดูในชุดความรู้แล้วนะ
ครับ
ของโรงพยาบาล
ใช่ครับ Secret
ศิคริน
ครับ
HIV คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง
อืม
ที่ทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ครับ
เมื่อเชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกายแล้วจะยึดจับและทำลายเม็ดเลือดขาวชนิดบลาบลาบลาเป็นสาเหตุที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ถ้าไม่รับการรักษาระดับสูงของเขาเนี่ยไอเลเวลที่สูงเนี่ย
อืม
อันนี้มันจะลดลงต่ำลงเรื่อยๆจะทำให้คุณป่วยเป็นเอดส์ได้
ครับ ใช่ภูมิคุ้มกันเราจะต่ำลง
นั่นแปลว่า HIV คือขั้นพื้นฐาน
ใช่ครับ
เอดส์ถ้ามองแบบพูดภาษาบ้านๆคือ advanced ของ HIV
Advance อืม
เพราะเขาบอกว่าเอดส์คือคนที่ติดเชื้อ HIV แล้วและมีระดับในเม็ดเลือดขาวไอตัวที่บอกเนี่ย ต่ำกว่าที่เขาตั้งเกณฑ์ไว้
อือฮึ
ระบบภูมิคุ้มกันและเม็ดเลือดขาวที่ถูกทำลายจะไม่สามารถต้านทานโรคได้มันก็กลายเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ใช่ อืม
ร่างกายมันก็เลยมีโอกาสที่จะไปติดเชื้อต่างๆได้ง่ายใน step ต่อมาไม่ว่าจะเป็นระยะเริ่มต้นคือติดเชื้อจะทำให้อาการเนี่ยไม่แสดงเยอะเราอาจจะยังไม่รู้ตัว พอระยะที่2ตุ่มจะขึ้นอาจจะมีเชื้อราในปากและอาจจะมีงูสวัดในบางรายใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
3เป็นโรคเอดส์ซึ่งจะมีการติดเชื้อฉวยโอกาสเช่นเชื้อราขึ้นสมองหรือวัณโรค
ครับ
เขาบอกระยะที่1และ2ของการติดเชื้อ HIV เนี่ยยังไม่ถือเป็นโรคเอดส์นะคะอย่างที่เราบอกเราเรียกมันว่า HIV Advanced
HIV อืม
มันจะไปเป็นเอดส์ได้เพราะฉะนั้นถามว่าทำยังไงมันต้องทานยาต่อเนื่องพบแพทย์ และมันอาจจะกดภูมิใดๆก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อตัวคุณเองและ เอาจริงมันระวังตัวคุณและคุณเองก็ไม่ควรจะไปแพร่เชื้อให้ใครเป็นหวัดทุกวันนี้เป็นโควิดทุกวันนี้เรายังต้องใส่หน้ากากไม่ควรจะไปแพร่เชื้อให้ใครเลยป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่บางคนไม่ตรวจก็ไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์ตรวจร่างกายนะคะ
ครับ
ถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
ต้องตรวจร่างกายนะคะฝากไว้บางทีการรักกันการเป็นแฟนกันดูแลกัน มันเป็นสิ่งที่ดี แต่มันไม่จำเป็นจะต้องป่วยไปด้วยกัน แต่ถ้าคนนึงป่วยคนนึงดูแลให้เขาดีขึ้น เอ้ยเอาเลยเชียร์ ก็อ่ะเรื่องนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันเพราะเด็กๆกำลังโตหลายๆคนนะคะ ส่วนคุณผู้ฟังถามว่าพี่อ้อมได้กี่ล้าน พันล้านเลยครับ วันนี้วันที่1 เมษายนนะโกหกเลยก็ได้อย่างนี้ป่ะไม่ใช่ดิยังไม่ได้
ใช่
เขาถึงบอกต่อให้เรามีดวงเริ่มต้นเราต้องซื้อก่อน ปัญหาคือเราตื่นมาซื้อไม่ทัน ถูกไหม
ใช่ครับ
เราก็เลยยังคุณผู้ฟังบอกว่าซื้อ18ออก81รอรุ้น111 ล้าน ขอให้คุณโชคดี อ้อมบอกว่าถ้าอ้อมได้111 ล้านอ้อมจะเลี้ยงคุณผู้ฟังนะ ถูกไหมเลี้ยงแบบเอ้ยเลี้ยงได้ ไม่ได้บอกว่าเลี้ยงทั้ง111 ล้านนะ
อืม
เลี้ยงนิดๆหน่อยๆก็เลี้ยงพอเป็นสินน้ำใจ แล้วคุณผู้ฟังได้111 ล้านเลี้ยงอะไรอ้อมเปล่า <laughs> นิสัย
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ประกันติดโล่โบรกเกอร์ โดยเงินติดล้อ โทร 1501 และออสเทคอาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
และแน่นอนพรุ่งนี้เจอกันค่ะอังคารคลุมโปงวันนี้วันจันทร์นะคะ ไม่เจอนะ เจอพรุ่งนี้2 ชั่วโมงเต็มๆ กับม้าม่วง2 ทุ่มกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง ตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียว ประกันหมดโทร 1501 ประกันติดโล่โบรกเกอร์ ด้วยเงินติดล้อบริการด้วยใจตั้งแต่ขายยันเคลมออสเทคซูเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมว มีเนื้อสด grain free superfood slow carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทคค่ะ
อังคารคลุมโปง X